ทำเครื่องหมายที่ผนัง เท่ากับจุดกึ่งกลางของต้นขา การเคลื่อนไหวของร่างกาย ให้ผู้รับการทดสอบ ยกเข่าสูงจนถึงจุดที่กำหนดไว้บนกำแพง ลำตัวไม่เกร็ง แขนแกว่งไปมาตามปกติ วิธีการทดสอบ เมื่อผู้รับการทดสอบได้ยินเสียงสัญญาณเริ่ม ให้ผู้รับการทดสอบเดินย่ำเท้าอยู่กับที่ ซ้ายขวาสลับกัน โดยยกให้สูงเท่ากับจุดที่กำหนดไว้บนกำแพง วิธีการนับ เดินย่ำเท้า ซ้ายขวา นับเป็น1ครั้ง และจะนับครั้งที่หัวเข่ายกสูงเท่ากับจุดที่กำหนดไว้ เวลานับใช้อุปกรณ์นับก้าวนับที่เข่าด้านขวาด้านเดียว ปฏิบัติเป็นระยะเวลา 2 นาที ให้ได้จำนวนครั้งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การสาธิตการทดสอบ พร้อม เริ่ม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 หมดเวลา กรณีที่ไม่มีเครื่องนับจำนวนครั้ง สามารถนับด้วยปากเปล่าได้
ฐานที่ 6 นั่งเก้าอี้ แตะปลายเท้า
จุดประสงค์ของการทดสอบ เพื่อประเมินความอ่อนตัวของร่างกายส่วนล่าง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ซึ่งจำเป็นต่อการมีท่วงท่าที่ดี การเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น การเดิน การเดินขึ้นบันได การลุกยืนออกจากเก้าอี้ และยังช่วยป้องกันอาการปวดหลัง และการปวดกล้ามเนื้อ อุปกรณ์และการจัดสถานที่การทดสอบ เก้าอี้สูง 17 นิ้วมีพนักพิง 2. ไม้บรรทัดยาว 18 นิ้ว การจัดท่าทางและการเคลื่อนไหวในการทดสอบ ให้ผู้รับการทดสอบนั่งบนเก้าอี้ ค่อนมาทางด้านหน้าเล็กน้อย เหยียดขาข้างที่ถนัดไปทางด้านหน้า วางส้นเท้าลงกับพื้น ข้อเท้าทำมุม 90 องศา หัวเข่าเหยียดตึง ขาอีกข้างหนึ่งวางข้างกัน ลักษณะของการพับเข่า ฝ่าเท้าวางราบกับพื้น เหยียดมือทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า ฝ่ามือซ้อนทับกัน ให้นิ้วกลาง ซ้อนเสมอกันพอดี เมื่อจัดท่าทางของการทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้รับการทดสอบค่อยๆโน้มลำตัวไปทางด้านหน้า โดยงอที่ข้อสะโพก ในระหว่างที่งอที่ข้อสะโพก ไม่ควรกั้นลมหายใจ หรือหายใจตามปกติ ก้มตัวให้ปลายนิ้วมือเข้าใกล้ปลายนิ้วเท้ามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ การทดสอบในท่านี้ ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุนอย่างรุนแรง วิธีการทดสอบ ให้ผู้รับการทดสอบ ทดลองปฏิบัติธรรมทั้งสองข้าง เพื่อ นำข้างที่สามารถทำได้เยอะที่สุดมาทำการทดสอบจริง ลองดูข้างนู้นครับ กลับท่าเดิมครับ ในที่นี้ ผู้รับการทดสอบสามารถทำข้างซ้ายได้เยอะที่สุด เราจะใช้ข้างซ้ายในการทดสอบจริง เชิญครับข้างซ้าย การอ่านค่าในกรณีที่ปลายนิ้วกลางไม่ถึงปลายนิ้วเท้า ค่าที่วัดออกมาได้จะเป็นลบ และถ้านิ้วเท้า กับปลายนิ้วมือเสมอกันพอดี ค่าที่วัดได้จะเป็น0และถ้าหากก้มเลยปลายนิ้วเท้า ค่าที่วัดออกมาได้จะเป็นบวก
ฐานที่ 7 มือไขว้หลัง แตะกัน
จุดประสงค์ของการทดสอบ เพื่อประเมินความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อส่วนบน โดยเฉพาะหัวไหล่ ที่จำเป็นต่อการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การหวีผม การสวมเสื้อทางศีรษะ รวมถึงการคาดเข็มขัดนิรภัย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ ไม้บรรทัดยาว 18 นิ้ว การจัดท่าทางและการเคลื่อนไหวในการทดสอบ ให้ผู้รับการทดสอบยกมือข้างที่ถนัดขึ้นเหนือศีรษะ งอพับศอกลงทางด้านหลัง มือคว่ำลง ปลายนิ้วมือชี้ลงพื้น มืออีกข้างหนึ่งไขว้ไว้ที่หลัง หงายฝ่ามือขึ้นวางไว้ที่กลางหลัง วิธีการทดสอบ ให้ผู้รับการทดสอบ พยายามเอื้อมแขน เข้ากลางหลังให้ได้มากที่สุด ให้นิ้วมือเข้าใกล้กัน หรือวางซ้อนทับกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ การบันทึกค่าที่วัดได้ในกรณีที่ 1 ปลายนิ้วกลางถึงปลายนิ้วกลางไม่ถึงกัน ค่าที่วัดออกมาได้จะติดลบ ในกรณีที่ 2 ปลายนิ้วกลางสัมผัสกันพอดี ค่าที่วัดออกมาได้จะเป็น 0 กรณีที่ 3 ถ้าหากปลายนิ้วกลางทั้งสองข้างซ้อนทับกัน ค่าที่วัดออกมาได้จะเป็นบวก
ฐานที่ 8 ลุกเดินนั่งไปกลับ 16 ฟุต
จุดประสงค์ของการทดสอบ เพื่อประเมินความคล่องแคล่วว่องไวและการทรงตัวในขณะเคลื่อนไหว ซึ่งมีความสำคัญต่อการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว อันรวดเร็วในผู้สูงอายุ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ อันที่ 1 เก้าอี้สูง 17 นิ้ว 2. นาฬิกาจับเวลา 3. เทปกาว 4. กรวย การจัดสถานที่ในการทดสอบ วางเก้าอี้ชิดฝาผนัง หันหน้าไปทางกรวย ระยะห่างจากหลังกรวยจนถึงขอบใต้เก้าอี้ ห่าง 8 ฟุต การจัดท่าทางในการทดสอบ ให้ผู้ทดสอบนั่งบนเก้าอี้ในลักษณะหลังตรง เท้าทั้งสองวางราบกับพื้น มือทั้งสองวางบนตัก เท้าใดเท้าหนึ่งเหลื่อมล้ำมาข้างหน้าเล็กน้อย ลักษณะเท้านำเท้าตาม โน้มลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย พร้อมลุกเดิน วิธีการทดสอบ เมื่อผู้ทดสอบได้รับสัญญาณให้ปฏิบัติ ให้ผู้ทดสอบลุกจากเก้าอี้แล้วเดินอย่างรวดเร็วเท่าที่สามารถทำได้ และอ้อมกรวยกลับมานั่งที่เก้าอี้อย่างรวดเร็ว จับเวลาพร้อมกับเวลาให้สัญญาณปฏิบัติ และหยุดเวลาทันทีเมื่อผู้รับการทดสอบกลับมานั่งที่เก้าอี้ ทำการทดสอบ 2 ครั้ง บันทึกค่าที่ดีที่สุด 1 ครั้ง การสาธิตการทดสอบ ท่าเตรียม พร้อม เริ่ม หยุดเวลา บันทึกค่า ภายหลังจากทุกท่านได้ชมวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับผู้สูงอายุในแต่ละฐานแล้ว ท่านควรได้รับการฝึก หรือเข้ารับการทดสอบจริง เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้น และจะได้มีประสบการณ์เมื่อท่านไปทดสอบในสถานที่จริง สำหรับผลของการทดสอบในแต่ละฐานจะนำมาลงในแบบฟอร์มนี้ ซึ่งแบบฟอร์มนี้จะแบ่งออกเป็นเพศหญิงและ เพศชาย เมื่อพลิกดูทางด้านหลังของแบบฟอร์มนี้จะมีค่ามาตรฐานในแต่ละฐาน และในแต่ละช่วงอายุ ซึ่งท่านสามารถดูได้จากเอกสารที่แจกให้ หรือขอแบบฟอร์มจากกองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย ท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ขอให้เปิดอ่านในคู่มือเล่มนี้ได้ สวัสดีครับ